สวัสดีค่ะ มื้อนี้ สาวเลศ พาลงมาเบิ่งชั้นใต้ดินพี่น้อง อันนี้สาวเลศลงมาฮอดและเด้อ อันว่าไม่ผู้ทายให้พี่น้องเห็นบ่ นี่เด้อค่ะ อันนี้ เห็นบ่พี่น้องพุ่น อยู่ข้างบนพุ่น เพิ่นสิเฮ็ดเป็นชั้นเป็นชั้นลงมาพี่น้องเห็นบ่ สาวเลศลงมาทำงานข้างล่างเห็นบีมแดงๆมาพี่น้อง อันนี้คือชั้นสามนี่ อันนี้ชั้นสี่นี่เพิ่นต่อแล้วนี่เพิ่นต่อบ่ทันได้แล้วเนาะค่ะ สาวเลศก็สิลงมาซอยเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นตาย้านบ่ ค่ะทีมงานเสียเขียวของเขานะคะ พุ่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็ ต่อก็สิแล้วแล้ว ใกล้สิสุดแล้ว เพิ่นสิเฮ็ดชั้นใต้ดินพี่น้องนี่ล่ะงานสาวโอเล่คือคันกั้นดินนะคะ ข้างบนพุ่นก็มีมีทีมงานอีกทีมหนึ่งนะคะเพิ่นก็สิ คอยจัดแจงอยู่ข้างบนพี่น้องเพิ่นก็สิเอาเครนยกลงมานะคะ ก็ซ้ำเหมืองพุ่นล่ะพี่น้อง หลายๆคนเฮ็ดงานก่อสร้างก็สิบ่เคยเห็นนะคะว่าสาวเล่เฮ็ดงานแบบใด นี่แหละคืองานสาวเล่พี่น้องก็สิเฮ็ดลงใต้ดินจังซี่เด้อค่ะเด้อเฮ็ดคันกั้นดินให้เพิ่นเพิ่นก็สิเฮ็ดเพิ่นก็สิกั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเพิ่นก็สิเทปูนไว้ให้รถลงมาจอดนะคะจอดรถชั้นใต้ดิน ตาย้านบ่ค่ะ มันก็อันตรายพอสมควรอยู่ค่ะ อ่ะซ้ำนี่แหละเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้สาวเล่เลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ